สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ วันนี้ห้างหุ้นส่วนจำกัดตอง8มาอีกแล้วเช่นเคยค่ะ วันนี้ขอนำเสนอเครื่องล้างถัง 4in1 นะคะ วันนี้ขอรีวิวเป็นตัวคู่เลยนะคะ ระบบการทำงานแบบล้างถัง พอล้างถังเสร็จแล้วก็จะนำเข้าสู่กระบวนการผลิตแบบระบบกึ่งอัตโนมัตินะคะ ตัวนี้ขออธิบายเกี่ยวกับเครื่องล้างถังก่อนนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น 4in1 ถังคู่นะคะ การล้างถังนะคะจะเป็นระบบการล้างถังแบบเอ็นปั่นนะคะ ล้างภายนอกภายในปากถังและก้นถังในเครื่องเดียวนะคะ สามารถล้างน้ำเปล่าได้นะคะ มีระบบฉีดล้างภายนอกภายในแยกถังมาให้ใช้งานสะดวกสบายค่ะ ฝาบนมีที่ล็อก4ทิศทางนะคะ สามารถถอดออกได้ในกรณีลูกค้าใช้งานไม่สะดวกนะคะ ช่องผสมน้ำยาด้านหน้ากว้างนะคะ ผสมใช้งานได้สะดวก มีท่อน้ำทิ้งนะคะ เปิดใช้งานแล้วเรียบร้อยเทน้ำทิ้งได้เลยนะคะ ตัวเครื่องนะคะสั่งจ่ายน้ำแบบสวิตช์เท้าเหยียบนะคะ เพิ่มโซลินอยด์ในการตัดน้ำนะคะ มาพร้อมกับกล่องควบคุมไฟฟ้านะคะ ช่วยดูแลในส่วนของความปลอดภัยนะคะ ในกรณีไฟฟ้าลัดวงจรนะคะ ตัวเครื่องจะได้ไม่เสียหายนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ เพิ่มมาก็คือจะเป็นในส่วนของล้อเลื่อนนะคะ กรณีผู้ใช้งานเป็นผู้สูงอายุนะคะ ผู้หญิงนะคะ หรือผู้ที่ต้องการที่จะเคลื่อนย้ายนะคะ ในส่วนของเครื่องล้างสามารถใช้งานได้ เลื่อนได้เลยสะดวกสบายนะคะ และจะเป็นในส่วนของเครื่องบรรจุกึ่งอัตโนมัติ ตัวนี้เป็นเครื่องบรรจุน้ำถัง 4 หัวจ่ายนะคะ มาพร้อมถังพักด้านบนนะคะ ระบบสั่งจ่ายตัวนี้ตัวเครื่องไม่ได้ใช้ไฟฟ้านะคะ สั่งจ่ายด้วยระบบปั๊มลมนะคะ ตัวเครื่องนะคะใช้งานกับคู่กับปั๊มลมนะคะ ขนาด 36 ลิตรขึ้นไปนะคะ ตัวรางมาในเครื่อง 3 เมตรนะคะ ความยาว 3 เมตรนะคะ ตัวเครื่องทำจากสแตนเลส 304 นะคะ เวลาในการบรรจุประมาณ 30 วินาทีต่อรอบนะคะ ตัวนี้สินค้าตอนนี้รับประกันนาน 2 ปีเต็มค่ะ สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สินค้าดีๆจากตอง8กรุ๊ป